วัดสันติธรรมก็อยู่ด้านซ้ายนี่แหละนะ นี่รถแดง แถวนี้ก็จะมีแก๊ปมีอะไรเยอะนะ นี่เขาบอกเป็นรถไปดอยสุเทพนะรถน่าจะจอดอยู่ที่ หน้าช้างเผือกนะเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะขึ้นดอยสุเทพเหมือนกันเนาะ วันนี้ก็เลยมานั่งเล่นอยู่แถวนี้ก่อน กินกะเพราออกมาถึงนี่เลย เที่ยงกันหรือยังเนี่ยเที่ยงกันหรือยัง ได้ยินเสียงชัดอยู่ไหมใครได้ยินเสียงผมกดไลค์ให้หน่อยดิ ได้ยินเสียงหรือเปล่า ลองทดสอบนะ วันนี้พอดีเขาเรียกอะไรไปซื้อไมค์มา ก็เลยอยากทดสอบไมค์ว่ามันชัดหรือเปล่า ชัดไหมใครได้ยินบ้าง นี่ แดดร้อน คนแถวเชียงใหม่เนี่ยก็ชอบขับฟอร์ดกันนะพี่น้อง นี่ขนาดรุ่นเก่าก็ยังสวยยังเท่อยู่นะ แดดร้อนมากครับวันนี้อยู่ ข้างหลังนู้นก็ดอยสุเทพนะครับ เมื่อเช้านี้หมอกลง อากาศกลางคืนก็เริ่มเย็นหน่อยนะสวัสดีครับ ติดตามตั้งแต่ไปเที่ยวพม่านะครั้งแรกๆอ๋อขอบคุณนะครับนะขอบคุณมากๆผมทำแว่นตาหักด้วยวันนี้ก็เลยอาจจะ ไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากมายเอ้ยไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรมากมายนะก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามมาครับคุณคุณรัฐ กิ่งเหรอ <laughs> อ่านไม่ถูกอย่าโกรธกันนะครับนะ ก็พอดี ลองมาไลฟ์เล่นๆดูเนาะ ก็มีเพื่อนๆ จำกันได้นะอ่าอันนี้ก็ ร้าน สะกะเพราสะใจนี่ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีสามสี่สาขาแล้วนะครับมีบ้านใหม่เชียงรายนะแยกสี่แยกบ้านใหม่เชียงรายนะตรง คล้ายๆ ตีนสะพานนะข้ามแม่น้ำเนาะใกล้ๆกับวิริยะ ประกันภัยนะถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็มีสาขาอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายเนาะ อีกหนึ่งสาขานะแล้วก็ อยู่ที่เชียงใหม่ก็คืออยู่สันติธรรมนะ อยู่ตรงหัวมุมหัวมุมตรง อ่าเขาเรียกอะไร กำแพงเมืองนะกำแพงเมืองเชียงใหม่ อ่าลักษณะของเชียงใหม่เขาก็เขาทำเมืองดีนะเป็นสี่เหลี่ยมนะความกว้างก็น่าจะสัก สองกิโลได้ไม่รู้น่าจะได้เนาะ ก็ถือว่าใหญ่นะผมผมว่าเขาทำ ก็ทำแบบ โบราณเขาก็ทำมาดีนะแบบ เป็นกำแพงเมืองที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะผมว่านะ แล้วก็ การจราจรก็ รถสามารถวิ่งสวนกันได้ผมก็ชอบนะเชียงใหม่ก็ เอ่อไปเที่ยวแต่หลายๆประเทศเนาะก็ ช่วงนี้ก็อาจจะอยู่แถวภาคเหนือหน่อยเนาะ เราจะได้มีโอกาสได้ดูพี่น้องทางภาคเหนือเขา ไอ้นี่นะ มากัน ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะเขาก็ อ่าผ่านเยอะนะแถวนี้ก็จะผ่านเยอะนะขอบคุณกดไลค์สองท่านนะครับนะ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ <laughs> ลองทดสอบไลฟ์สดดู เดี๋ยวสักครู่ก็จะลองไปไลฟ์ผ่าน Facebook นะ ซีมา ไปอยู่ไหนมา อ่าสวัสดีครับ คุณ เอ็ม ดับเบิลยู ซี ที นะสวัสดีครับ นี่ขอบคุณนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันดู ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่า เปล่า <laughs> ผมงอกเต็มหัวเลยครับช่วงนี้ ไม่ได้แบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ตัดผมตัดเผ้า <laughs> สภาพก็โทรมๆแล้วช่วงปีนี้ยอมรับแล้วว่าตัวเองแก่เยอะนะแก่เยอะมาก โทรมไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เนาะ นั่งเล่นข้างนอกกินในขัน ร้านนี้ก็มีแบบน้ำในขันนะครับ อือหือ โอเคลองทดสอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกสัก อ่า สักรอบนะครับหมายถึงว่าช่วงเย็นๆอะไรไม่มีอะไรน่าสนใจเราก็จะ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูว่ามันออกไงนะไม่ไม่ได้เล่นนานแล้ว